5บาททุกอย่างใช่ไหมตัวเอง
จ้ะ 5บาท5ชิ้น ถ้า20บาทจะได้5ชิ้นจ้ะ
ถ้า20บาทยังจะได้5ชิ้นอีกแถมอีกหนึ่ง
ใช่ใช่จ้ะรวมได้ทุกไส้ ขายทุกวันที่ตลาดปอนไก่ตอนเช้า
ตลาดบางไก่ตอนเช้า
ตั้งแต่ตี3ถึง7โมงเช้า
ทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
โอ้โห สูตรนี้กี่ปีแล้วจ๊ะตัวเอง
ต่อจากแม่จ้ะรวมๆ30ปีแล้ว
แสดงว่าสูตรนี้เป็นสูตรของแม่
ใช่จ้ะอันต่ออันนี้รุ่นลูกแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
สูตรเกือบ30ปีแล้วมาทำเองประมาณกี่ปีอะคะ
จ้ะ ของพี่ทำอยู่ประมาณ18ปีแล้วล่ะ
โอ้
จ้ะ
ปั้นไวมากไส้เผือกคือเป็นไส้ที่ยืนหนึ่งนะคะขายดีมากๆค่ะ
นี่เป็นไส้ถั่ว
ไส้ถั่วนะคะ
ค่ะจะทำสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันถ้าเป็นไส้ถั่วจะเป็น 2จุดจ้ะถ้าเผือกก็เป็นจุดเดียว
อ๋อ นี่นะคะ สับปะรด แป้งบางมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตั๊กอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะมาตลาดใหม่อยู่นครสวรรค์อยู่ที่วัดนะคะตลาดนี้เขาเรียกว่า ตลาดวัดมหาโพธิ์เหนือ ใช่ไหมตั๊กมาวันอังคารค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้นะว่าที่นี่มีวันอะไรบ้างเดี๋ยวตั๊กจะพาไปชมร้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดดวงนะคะ5บาท เป็นขนมเปี๊ยะสด นะหาทานยากแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยหาทานไม่ได้แล้วนะราคานี้แล้วก็ขนมแบบโบราณโบราณแบบนี้นะคุณผู้ชมดูดินี่5บาทเราก็จะมีสไตล์แบบว่า เขาจะมีไส้ค่ะจะมีเผือกแม่ซื้อได้แม่ซื้อได้เลยมีเผือกมีถั่วมันม่วงสับปะรด แล้วก็ที่ร้านนะคือจะปั้นใหม่ๆทำใหม่ๆ น่ากินนะคุณผู้ชมตลาดเนี้ยคือของทานเยอะแยะมากๆนะคะน่ามาเดินน่ามาเดินไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม5บาทถูกมากนะคะเป็นแบบเปี๊ยะสดเลยแล้วก็ทำสดๆใหม่ๆที่ร้านเลยนะคะ นี่เขาทำกันแบบนี้ค่ะ น่ากินน่ากินนะคุณผู้ชมตลาดตรงนี้ก็ตักมาครั้งแรกนะคะ นี่บรรยากาศ ตลาดที่นี่นะตักจะบอกจะเป็นแบบตลาดจะเป็นแบบแนวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะเนี่ยน่ามาเดินน่ามาเที่ยวมากนะคะอยู่เก้าเลี้ยวนะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ค้าคนสวยด้วยจ้า
สวัสดีจ้า <laughs>
กำลังทอดๆเลยค่ะคุณผู้ชม5บาททุกอย่างใช่ไหมตัวเอง
จ้ะ 5บาท5ชิ้น ถ้า20บาทจะได้5ชิ้นจ้ะ
ถ้า20บาทยังจะได้5ชิ้นอีกแถมอีกหนึ่ง
ใช่ใช่จ้ะรวมได้ทุกไส้
โอ้น่ากินค่ะ5 บาทนะคะ ปั้นมือค่ะ เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะ
ตั้งแต่เที่ยงจ้ะ
ตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงถึงประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มหนึ่ง
ใช่ถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้ตรงนี้นี่มาคือเหมือนกับจะเป็นแบบมาไวคนจะเดินไวใช่ไหมคะ
มาไว ใช่แต่คนจะเดินไวมาก
อ๋อ จะเป็นการทอดน้ำมันเหรอคะพี่
จ้ะ
เป็นน้ำมันใช่ไหมคะ
เป็นน้ำมันจะเป็นน้ำมันพืช
อ๋อเป็นน้ำมันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตักไปดูวิธีการปั้นนะคะ แม่ค้าสวยไหมคุณผู้ชม <laughs> เออ นี่เขาปั้นไวมาก แล้วนอกจากที่นี่ขายวันอะไรอ่ะยังไม่ได้ถามเลย
วันที่นี่มีวันอังคารจ้ะ แล้ว
อังคารวันเดียว
ใช่จ้ะที่นี่มีวันอังคารวันเดียวแล้วก็
อื ม แสดงว่าเป็นตลาดคลองถมใหญ่เลยคุณผู้ชม
จ้ะ
แล้วก็ที่อื่นล่ะคะ
ที่อื่นก็จะมีพรุ่งนี้ก็ไปขายอุทัย
อุทัยวันพุธ
วันพุธ
เป็นคลองถม
จ้ะแล้วก็วันพฤหัสไปท่าตะโก
ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์กับวันอาทิตย์จะอยู่นัดโค้งตะเพ็ง
ค่ะ
จ้ะ
อืม
2 วันแต่ว่าจะขายทุกวันที่ตลาดบ่อนไก่ตอนเช้า
ตลาดบางไก่ตอนเช้า
ตั้งแต่ตี 3ถึง7 โมงเช้า
ทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
โอ้โห ต้องยอมนะคะต้องยอมในความขยันค่ะ
ร้าน จ้าร้าน
FC ที่เคยทานร้านนี้ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้นะคะ
นะคะ <chuckles>
ใครที่อยู่นครสวรรค์นะคะน่าจะได้เคยชิมร้านนี้ค่ะ หายากแล้วนะคะเนี่ย
ร้าน ร้านจะอยู่ตรงหลังตลาดบ่อนไก่ถ้าตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้าจะอยู่ตรงไหนนะตัวเอง
หลังตลาดบ่อนไก่
หลังตลาดบ่อนไก่
ตรงข้ามกับลูกชิ้นปลานายตี
อืม
<chuckles>
ทำไวมากค่ะ สูตรนี้กี่ปีแล้วจ๊ะตัวเอง
ต่อจากแม่จ้ะรวมๆ30 ปีแล้ว
แสดงว่าสูตรนี้เป็นสูตรของแม่
ใช่จ้ะอันต่ออันนี้รุ่นลูกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม เป็นแป้งนะคะ มีไส้แบบ signature ไหมคะที่แบบโอ้โหขายดีมากเลย
ไส้เผือกจ้ะ
ยืนหนึ่งคือเผือกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะไส้เผือกไส้เผือกไปขายดีทุกที่ไส้เผือก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นเผือกค่ะ ปั้นไวมากเลยค่ะแม่ค้า ตักแนะนำให้ซื้อ20นะคุณผู้ชมเพราะว่าได้5ชิ้นใช่ไหมเออคุณผู้ชมเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าต้องซื้อแล้วล่ะนะคะ20ไปเลยได้5ชิ้นค่ะ
ใช่จ้ะ20 ได้5 ชิ้น
น่ากินมากค่ะ สูตรเกือบ30ปีแล้วมาทำเองประมาณกี่ปีอะคะ
จ้ะ ของพี่ทำอยู่ประมาณ18ปีแล้วล่ะ
โอ้
<laughs>
ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะคะ
จ้ะ
ตอนนี้เจงอายุเท่าไหร่
ตอนนี้35แล้วล่ะ <laughs> จ้ะ
จริงอะ อุ้ยหน้าไม่ถึงนะคุณผู้ชม
<laughs>
อยู่เก้าเลี้ยวนะคะใครที่มาไม่ถูกก็พิมพ์ว่าวัดมหาโพธิ์เหนือ
วัดมหาโพธิ์เหนือ
วัดมหาโพธิ์เหนือนะ
จ้ะ ตลาดนัดท่าตะโกก็ใหญ่นะ ท่าตะโกอ่ะใหญ่กว่านี่
วัน
แล้ว
อะไรอะ
วันพฤหัส ของกินจะหลากหลายมากแล้วร้าน
นู้นปะเอ้ยฝั่งกอหงปะ
ท่าตะโก ท่าตะโกจ้ะ
วัดตะโก
ตลาดนัดท่าตะโกศูนย์ท่ารถท่าตะโกเลย
ไปทางตากฟ้าตาคีอ่ะพี่
อ๋อพี่ไปเงี้ย
ไปจ้ะแต่ว่าร้าน
มีทั้งกอหงอะวัดอะไรอะ
อันนั้น ไม่รู้อะจ้ะแต่ว่าวันพฤหัสอาจจะไปขายที่นู่น แต่ว่าร้านค้าก็จะเยอะของกินก็จะแน่นกว่านี้อีก
ก้อนไวมากไส้เผือกคือเป็นไส้ที่ยืนหนึ่งนะคะขายดีมากๆค่ะ
แซ่บเผือกไข่ค่ะ
ทอดไปทำไปนะคะตอนช่วงเช้าๆนี่ก็ไปอุดหนุนกันได้ที่บ่อนไก่นะคะ
จ้า บอนไก่จะขายเป็นส่งด้วยแล้วก็ขายปลีกด้วยจ้ะ
บ่อนไก่จะขายส่งขายปลีก
ส่งแล้วก็ปลีกด้วยจ้ะ
ต้องมารับเอาที่ร้านเหรอคะ
จ้ะรับที่ร้านแล้วก็บางทีก็ขี่รถไปส่ง
ละแวก
แม่ค้าเขาก็จะมารอดักรอกันเป็นแบบเป็นจุด
ละแวกใกล้ๆ แสดงว่าก็มีปลีกส่งแบบเป็นชิ้นเหรอคะทำแบบเป็นสดเหรอคะ
ๆจ้ะ จ้ะก็คือแบบนี้แหละแล้วก็ใส่เป็นถุงถุงไปถุงละ5 ชิ้น5ชิ้นแล้วเขาก็ไปขาย
อ๋อ แล้วแบบนี้นี่อยู่ได้นานไหมคะ
ค่ะประมาณ3วันจะไม่ต้องแช่ตู้เย็น3วัน
3วันไม่แช่ตู้เย็น
จ้ะไม่ต้องแช่
ค่ะไม่ต้องแช่เลย
จ้ะ เขาก็มี
อ๋อ
นั่นแหละ Grab LINE MAN มีจ้ะ เราจะสั่ง
แต่ไม่มีส่งทั่วประเทศ <chuckles> FC ที่อยู่ลาวก็อดไปนะคะ <chuckles>
เที่ยวขายส่งด้วยทุกวัน
ต้องมาค่ะต้องมานครสวรรค์แล้วจ้า นะคะใครมาเที่ยวก็ลองแวะดูได้ค่ะใครมาเที่ยวก็ลองแวะดูได้ค่ะแต่ว่าไม่มีส่งทั่วประเทศนะคะ
<chuckles>
เพราะ FC แต่ละที่อยู่ไกลมาก <chuckles>
<chuckles>
น่ากินมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ประจำเลยใช่ไหมอะตัวเอง
ตัวนี้ที่ประจำจ้ะที่ประจำ
ท้ายหรือหัว
ตรงนี้เหรอมัน ไม่ท้ายไม่หัว <chuckles> อยู่ในช่วงกลางๆ
ไม่ท้ายไม่หัวอยู่ตรงกลาง
<chuckles> จ้ะอยู่ในช่วงกลางๆ
นี่เป็นไส้ถั่วค่ะ
ใส่ถั่วนะคะ
ค่ะจะทำสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันถ้าเป็นไส้ถั่วจะเป็น 2จุดจ้ะถ้าเผือกก็เป็นจุดเดียวถ้ามันม่วงจะแถบนึง
อ๋อ กำลังจะถามเลยค่ะว่าจำยังไง
ใช่จ้ะ แต่ละไส้จะทำตำหนิไม่เหมือนกัน
อ๋อ จะทำตำหนิไม่เหมือนกันค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็คือมีสาขาเดียวใช่ไหมคะได้แบบมีแบ่งสาขาไหมคะ
ไม่มีแต่ก็มีพี่อะขายตะเวนตรงนู้นตรงนี้แล้วแต่ช่วงเวลาจ้ะ
อ๋อ จ้ะ อ๋อค่ะ
จ้ะมีเจ้าเดียว
เบอร์นะคะเดี๋ยวตักขอพี่เขาไว้เนาะค่ะเบอร์อะไรคะพี่
061
061ค่ะ
722
จ้ะ
1921จ้ะ
1921คุณอะไรคะ
ปุ๋ยจ้ะ
พี่ปุ๋ยโอเคนะคะโทรมาสอบถามกันได้นะคะขอบคุณมากนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้วนะคะมากับฝนเลยค่ะวันนี้กำลังตก <laughs> ใครที่มาตลาดเนี้ยแล้วก็ไปแบบไปในเมืองอ่ะอย่าลืมแวะนะคุณผู้ชมเช้าๆพี่เขาขายนะช่วงเช้านี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะตัวเอง
ตั้งแต่ตี3อะค่ะ3 ตี 4ถึง7 โมงเช้า
ตี 3ถึง7 โมงเช้าค่ะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนี่ค่ะ5ชิ้น20 บาท ชิ้นละ5 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้ไส้อะไรไม่รู้เรามาลุ้นกัน นี่นะคะ สับปะรด ทำใหม่ๆอร่อยมาก ตัวแป้งเขาจะมีความแบบกรอบนิดๆนะ เนี่ย จะไส้อะเลยเต็มๆเห็นไหม อร่อย signature คือไส้เผือกค่ะคุณผู้ชม ตักก็มาครบไส้แล้วเนี่ย โห เผือกหรือมันม่วง
มันม่วง
มันม่วง แล้วกิน ดูดิแป้งบางมาก แป้งเขาจะมีความบางคือแบบไส้คือแบบเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม มะม่วงก็อร่อย ความหวานของไส้อ่ะ นิดๆมาไม่หวานมากหวานกำลังดีเลยค่ะ มาต่อกันด้วยไส้เผือกค่ะ เขาไม่มีความอมน้ำมันเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เก็บได้แบบ3 วันเลย เผือก เผือกอร่อยจริง หนึบหนึบ หวานกำลังดีค่ะ อร่อย อร่อยเด็ดมาก ลูกค้าเยอะนะ ค่ะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตักมาที่วัดมหาโพธิ์เหนืออยู่เก้าเลี้ยวใช่ปะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะมาครั้งแรกที่นี่มีวันอังคารนะคะมาอุดหนุนก็ได้ตั้งแต่บ่ายโมง ไม่เกิน1 ทุ่มนะคะเนี่ยขนมเปี๊ยะสด อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยากมาอุดหนุนก็มากันได้ทุกวันอังคารนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝนไล่แล้วเสียดายนะคะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับตังด้วยนะ อร่อยมาก